นี่ครับผมจะเอามาราโดน่าแบกทีมปริศนานั่นก็คือทีมที่ผมจะสุ่มจากวงล้อ ซึ่งมี เป็น หลายๆคลาส มีทอง มีทองแดง แล้วก็มีการ์ดเงินครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง มาครับ นี่เลยครับ ที่ผมทำไว้ อันนี้คือของเดียวอะเอาเป็นทอง ทอง ทอง อุ้ย เลยทองไปแล้วเอาเงินก็ได้ครับ เงิน โอ้ ไม่มีเอาทองแดงโอเคสวย อย่างน้อยก็ไม่มีทองแดงนะครับ ก็ โอเคมาจากไหนวะโอเคเงินเงิน ก็ ไปดูกันครับว่าในเกมอ่ะ การเงินอ่ะจะมีใครบ้างตึงๆและนี่คือเหล่านักเตะการ์ดเงินนะครับ รับมาครับ สิบเอ็ดคนสองล้าน คือน่ะดูแล้วก็มัน โอ วี อาร์ เจ็ดเก้าหมดเลยนะ คือแบบ ตันหลักเม็ด เงินหมดเลยแล้วผมก็ไม่รู้จะไปหาไหนละเออ ก็เอาไปตันตันอยู่เลย และเมื่อเราต้องเอาไปเข้าทีมกันนะครับ รีบมาเข้าทีมนี่ตาย ผมว่าเอ้าแล้วผมจะไปซื้อ ซี เอ็ม นอนทำไมวะ ผมไปซื้อ ซี เอ็ม มาด้วยเนี่ยดูดูนะดูนะ
เล่นต่อห้าทีได้ป่ะหนูขออยู่ข้างนอกคนเดียวก่อน
เอ้าแล้วมี แอล บี สองคน จะมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปตีเม็ด อันนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับใช้ ซี เอ็ม ไม่ต้องไม่ต้องเอาไอ้ตัว ซี เอ็ม ลงทีมเพราะว่า มัน ผมว่าไปจัดทีมผมขอตัวจัดทีมกัน นี่ครับเมื่อผมจัดทีมแล้วได้ โอ วี อาร์ แปดสิบสี่แล้วดูเต่าตัวสำรอง แต่เราจะไม่มีชาวบ๊อบบี้ชาวตันมาเป็นตัวสำรองกันเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะ ไม่แฟร์ ดูดิโหหลักร้อยคือเยอะมากอะหลักร้อยคือล้นเลยคาร์ดแบบตึงๆว่า ลงทีมแล้วตาลาย เพราะในทีมกะ ตอนแรกนี่ตัวสำรองนี่ตาลายเลยนะแต่พอมาดู ตาลายคนเดียวแล้วหน้าที่เหลือ base card silver และผมจะเล่นไม่ลง rank นะครับถ้าลง rank มีตาย เพราะผมโป๊ แม้แต่ลง rank ไม่ลง rank อาจจะแพ้ได้แต่ว่าถ้าลง rank เนี่ยผมก็กลัวจะ โดนลด rank อะนะ ก็เลยเล่นไม่ลง rank เลยนะครับ แล้วทีมเราจะได้เจอโอ้โหถ้วยน้อยกว่าผมนะครับก็โปรสอง แต่ดูทีมสี่สี่ตัวมันนะ ที่ผมก็เออดูไปแล้วก็ add มาซะไม่ไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าอยากเล่นด้วยนะ เดี๋ยวใครคอมเมนต์เดี๋ยวจะกด dislike คลิป อืมแล้วก็ไม่ตอบรับด้วย เพราะว่าขี้เกียจอ่านคอมเมนต์ อืมจะ add ก็ add มาเลยอุ้ยร้อยห้าอุ้ยซีบิโอเอนเดอร์สันวิ ดูดูดู <laughs> ตึงอยู่คนเดียวเหรอคิดว่าเอ้ยพี่เอ้ยนี่มันสายเล่นนี่หว่าไม่ได้สายแบบทำทีมสายทำภารกิจเออ อ่ากดสมดุลดีกว่าเดี๋ยวตายเพราะแผนนี้ก็เป็นแผนที่ ต้องอาจจะต้องกดสมดุลอุ้ยแล้วแล้วทีมมันตึงมากอุ้ยอิโตะอิโตะอิโตะสวยสวยสวย เอ้ายกสวยหลบไปได้แล้วสวย fake shot กันมาก่อนโอ้โหเลยวะ สวยไม่มีไม่มีตัวไหนเทนะวันนี้บอกก่อนไม่มีตัวไหนเทนะเอาออกไปแล้วดิ ตัวอิโตโอเคสวยออกครับ เฮ้ย ทีมกากแต่คนเล่นตึงไง เขาไม่ได้วัดกันที่ทีมเขาวัดกันที่ฝีมือครับทุกคน อ่าสไลด์พลาดนะ ขอปั่นสายคมคมอุ้ยกดตึงกดตึงเอเดซอนเอเดซอนสวยอ้าวมาเลยวะ สวยโอเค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 เอาไม่คุยไม่โอเคแล้วตอนเนี้ยอุ้ยเซลมารี่ ยูเซบิโออุ้ยโอซิเมนโอซิเมนตายตายตายอิโตะอิโตะอิโตะวิ่งช้าเกินตายตายตาย โกโกออกมาช้าดิโอเคสวย นี่โกตึงนี่ ถ้าโกไม่ตึงเซฟไม่ได้นะเมื่อกี้อ่ะ โอเคโอเค เคลียร์ไปก่อนเอาเอา เอาช็อตเหรอโอเคสวยสวยเอาไว้เร็วเร็ว โอ้ยจักรยานอากาศ bicycle goal air bicycle goal จักรยานอากาศเข้าโก ดู ป้องยี่นึกว่าโรนลโด เฮ้ย แต่ทีมมันกากแล้วไงถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะทีมกากบุกบ้างดิ เน้นแบบเล่นต่อบอลเนี่ย ขอแค่ไม่เสียประตูที่สองก็เพียงพอแล้วใหม่เล่าโอเคสวยฟาวครับ โอเคสวยได้เตะมุม ทำไมไม่เห็นได้เตะมุมเลยวะ สวยสวยสวยพี่ก่อน มาลาวน่าปั่นขวาอุ้ย เอ้ยลืมบอกภารกิจไป ว่าผมต้องใช้มาลาวน่ายิงหรือแอสซิสต์นะครับ ถ้าไม่สำเร็จนะผมจะต้องย่อยนักเตะหนึ่งคนนะครับ นี่เป็นไง ย่อยนี่คือเอาไปแลกเปลี่ยนนะ เอาไปขายก็ได้ แต่คนมันจะย่อยคือ โอ วี อาร์ สูงที่สุดได้ แต่มันก็ โอ วี อาร์ ไม่สิ ไอเม็ดเขียวที่ผมอัพไปโอเคไปโอเคสวยสวยสวย สวยเปิดเปิดมงเอ้าไม่เปิดมงอ่ะมันเปิดติดพื้น ทางมัน โอซิเมนออิโตะตึงกว่าไปไป วิไม่โดนลูกสองก็บุญแค่ไหนแล้วโอเคโอเคไม่เอาไม่โดนไม่โดนนั่นแหละแทงช่องนี้แหละดาวไว้แล้วโอ้ตอกโอซิเมนตอกโอเคสวยจุดโทษโอ้ ไม่ จบ เสียงปากผมเอง very good very good อีโตเอ้าเอ้าทีมผมมีจิโนล่าเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อผมไม่ได้กำหนดสำรอง แต่ว่าถ้าอยากให้มาราโดน่าทำได้เนี่ยก็ต้องไม่เอาอะคอย ยิงลอกกรอบ ต้องบอลเอาบอลให้ถึงมาราโดน่าให้ได้ครับ มันวิ่งช้าเกินน่ะดูดิวิ่งโคตรช้า นี่ fake shot หนึ่ง หลบไปหนึ่ง หลบไปสองไม่ไม่ฟาวเหรออู้มาราโดน่ายอนอยู่ในกรอบพอดีเลย ว่าทีถ้าขิงในกรอบเมื่อไหร่นะตายแน่อุ้ยจิโนล่าจิโนล่าอู้จิโนล่าอุ้ยเอาตาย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  ไม่ให้เหรอไม่ให้เหรอออกไปชาร์จดิครับโอ้โห โอ้ เออต้องต้องใส่ต้องทำแบบนี้จริงๆก็ ต้องทำแบบนี้จริงๆดูดิ แบบ <laughs> สไลด์พลาดแล้วกูออกมาช้าเกินอ่ะถ้าแบบเป็นโอบักผมนะผมว่า มันคงเซฟได้โอบักผมอะเซฟได้ชัวร์ แต่ตัววิ่งอย่างช้าว่า skill เนี่ย skill เหมือนทำเพื่ออะไรไม่รู้อะผมว่าผมต้องย่อย แอล บี แล้วแหละ เล่นแบบย่อยๆไปเถอะเพราะมันก็ไม่ได้ตึงอะไรมากอะ สวย ขึ้นหลังกลับไปก่อน ขึ้นหลังกลับไปก่อน นี่แหละไปเลย ไปเลยออกข้างหูจะเปิดมุมไหม จะไปเปิดมุมโอเคสวย โอเคสวยโอ้โหช้าเกิน ทางซ้ายปกตินี่ทรุศาสตร์เร็วเร็วกว่า โอเวนอย่าอย่าอย่ามันเผาจัดโอเคสวยอิโตะ ถ้าเป็นในชีวิตจริงบอลโดนด้านะนะเมื่อกี้ ถ้าในชีวิตจริงผมว่าอิโตะมันไม่กล้าทำอย่างนี้หรอกกลัวบอลอัดหน้า อิโตะกลัวบอลนะทุกคนยังไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมาลาวน่าอู้มาลาวน่ามาลาวน่าน่าอยู่ไหนอย่างน้อยก็หนึ่งศูนย์ไปก่อนอุ้ยเอ้าจุดโทษจุดโทษจานจุดโทษเอ้าจุดโทษดิเอ้าอะไรวะจานไม่จุดโทษได้ไงอ่ะเอาอะไรวะเนี่ย โอ้ยทำไมวะ แล้วมาลาวน่าหายไปไหนวะน่ะ มาลาวน่าหายไปไหนวะมาลาวน่าหายไปไหน หายไปไหนมาลาวน่า ต้องเปลี่ยน challenge ด้วย ไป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  ไปสวยโอเคไปดักหน้าเลยโอเค ดาวิดชีโนล่าไปไม่ผ่านหรอกนี่แหละให้สวยมุมนี้สวย power shot อู้ เฮ้ยตอนนี้เฮ้ยไปแล้วไปแล้วโดนโดนสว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 นโอ้เอาเอาอะไรวะเอาจิโนล่าเอาอะไรวะเอาเอาเอาค้างเอา ไม่เข้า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 อุ้ยผมว่ามันภารกิจต้องทำให้สำเร็จ ต้องให้มาราโดน่ายิงเข้าให้ได้ครับหนึ่งลูกหรือไม่ก็ยิงหนึ่งลูกไปก่อนใครยิงก็ช่างมัน เอาหน้าไปสวยมาราโดน่า มาราโดน่าสวยไปเอ้าฟาวไม่ต้องฟาวห้ามฟาวถ้าอาจารย์ฟาวผมผมต่อยอาจารย์ยิงเข้าไปดิโอ้จนค่ะโอ้ยโอ้ จนค่ะอะไรดีวะมาราโดน่าเมื่อกี้โอ้ปั่นโค้งๆแล้ว และนั่นแหละครับ ไม่ใช่ย่อยมาราโดน่านะย่อยคนที่โอเวอร์สูงสุดในทีมที่เป็นการเงินที่ผมซื้อมา โอ้เกือบไปแล้วมั้ยล่ะ เออดีนะไม่จัดในดับจัดอันดับตาย ซึ่งก็ไปแลกเปลี่ยนครับ แลกเปลี่ยนตัวแปดสิบ แลกเปลี่ยนเป็นเวลาพิเศษดีกว่า แปดห้าบวกเอาไอตัวนั้นมันไม่ได้แปดห้าบวกมาติไป แล้วอะไรถึงมันจะไม่ต้องถึงแปดห้าบวกอะ เปลี่ยนค่ะเวอร์ชันโทเค็นต่อเวลาพิเศษไม่ได้อืม เหรียญนะ เหรียญ โอ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบไม่มีหรอย่อยไม่ได้แล้วตายอ่ะ
พีพีพอแล้วพีหมดเวลาลูกเดี๋ยวค่อยดูใหม่
ตายก็เอาเป็นว่า
ไปข้างล่างมั่ง
อุ้ยนักเตะพื้นฐาน มันใช้เหรียญนะอะไรวะ ก็นั่นแหละครับไม่ต้องครับไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องแลกครับ ในเมื่อที่มันไม่มีครับ ผมรู้แล้วผมจะขายคืนตลาดแล้วอุ้ยกิจกรรมกิจกรรมมันอะไรวะ รับรับรับแป๊บรับแป๊บรับแป๊บครับรับแป๊บเมื่อกี้เล่นเสร็จแล้วก็ได้กิจกรรมเลย โอเคครับ ผมจะขายให้แล้วกันไม่รู้ว่าถ้าไม่มีคนซื้อก็ขายไป โอ้ขายทั้งเงิน ทำไมวะทำไมต้อง ขายดีวะ กะว่าจะเก็บไว้เทรนแล้วหน่อย ทำภารกิจไม่สำเร็จก็ต้องขายครับ
เอ๊ะ พอแล้วพี
เอาขายไม่ได้โอเคครับก็ขายไม่ได้ก็ไม่ต้องขายแป๊บหนึ่งต้องเอาออกจากตัวก่อนลืมลืมลืม
พีพอแล้วลูก
ผมลืมทุกคนผมลืมว่าต้องเอาออกจากตัว
ตายเนี่ย
ว่าต้องเอาออกไป ต้องเอาจากตัวสำรองก็เอา สวยแล้วก็เอามาอยู่ไหนมันหายไปไหนแล้ว โอเคสำเร็จแล้วก็
แจ็ค แจ็ค
ขายได้นะครับ
พอยัง พอแล้วพอแล้ว
ขายได้ครับขายได้แล้ว แล้วนี่ครับ เป็นไงครับโฉมหน้าของผู้โดนขายครับมีคนซื้ออยู่หนึ่งคนพอดี ก็เออขอจบคลิปเพียงแค่นี้พอครับ
เออพอ
ซึ่งมันก็ เออช่างมันเถอะ